กระทง
ไปบ้านพี่สาวแล้วก็
ไม่เคยหลีหนีใจผู้ใด
หน้าสอง
แรงมาเราก็แรงไปกัดแก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพบกับนาย ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่คับเมืองทุกคนต้องก้มหัวมือกุมต่ำ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
ฟังเพลงดีกว่าครับ
ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
เปิดเพลงสุดา
หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
ต้น
จับไปทุกแนวเอาโลด ได้ล็อกกับล็อก ลูกทุ่งกับลูกทุ่ง
เปิดเพลงแบบเสียงรอเพลง
ทั้งเข่าทั้งยืมกับนี่ไปยังไม่พุดกับนี่ ในทุกรุ่นยังวะ
จะกินหน่อยฟังเพลงสักครั้ง ฟังเพลง เพื่อชีวิตนะครับ
มันแต่เป็นเพลงม่วนบ่ทุกแนวบ่
นาบีบ่เคยฟังเด้เลย
เขาฟังมาเป็นแล้วเนาะเขาเกิดมาทันเนาะเพลงนี่เขาเกิด
เฮ้ยเกิดทันเพิ่นละ บ่หาแนวฟังเนาะ
เป็นโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา
50 บาทเอาแต่ละที่หนึ่งเดี๋ยว
นายมองแล้วส่งสายตา
จักแล้ว เป็นหยังอีกล่ะ
ฉันภาวะใจตกลงปี
50 บาทอยู่ใส่ 500
ไปตายซะเถอะ
เหรอไม่ไปหาที่ไหนเหรอ
เฮ้ย50 บาทก็ยังไม่กูเห็นหยังดอก
หันปืนเข้าหาหัวนาย
โอ้
ไปบ้านน้านะครับวันนี้
เหนียวไกแล้วฉันโล่งใจได้
เล่นไหม
รัก
กลิ่นไอของความดีงา
50 บาทพะนะ
ม
ค่ากาแฟก็ได้หอดสองแก้วหนึ่ง
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
หลายบ่หลาย
หามีแต่น้ำร้านน้ำหาหกล้าน
นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ
ไม่ใช่สาย น้ำไม่สาย
ว่าฉันยังเป็น
น้ำ ก็สารน้ำนะสารเนี่ย
มนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตายด้วยมือตัวเอง
สิเกิดเฮ็ดหยัง
เป็นหยังล่ะสูงยิ่งตัวตายดิ
คิดถึงนาโกย่า โตเกียวฮอกไกโดก็รีบไปกินให้หายคิดถึงที่เซน
มีผู้ขายฟรีเด้ได้หลาย
ขายของฟรี
ใหม่ดีน่าโทนิว
โอ้ย
น้ำเต้าหู้คั้นสด
เจ็บคอเจ็บคอนะครับ
อร่อย
ตีโตแล้ว
ดีน่าโทนิว
เอาตัวนั้นหัว
เขาให้ขายฟรี
นี่ด่าจะไม่บอก
เขาบอกอย่าง
เอาเรียนอีกแล้วถามบอกที่นะ
เมื่อวานนี้ยังมีเธอ
ของไปขายกินของไปขาย
อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป
ร้านโรงเรียนเหรอ ฮะร้านโรงเรียนเหรอ
ไม่เคยหันเหไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหน ก็มีเธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่ในความรู้สึก สำนึกในใจ ว่ารัก
อันนี้แต่เดี๋ยว
ยามเช้าสดชื่นเสมอ
แต่มันแบบนี้
จะมีเธอตื่นพร้อมๆเช้าไปสู่กับงาน
โย
แยกทางชั่วครั้งชั่วคราว ออกดิ้นรนมือสาวเท้าวางไว้รองชีวิต
เราไปที่ที่ตาดีที่เราเมื่อกันนะที่เรารัก
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มี แม้เสียง นึกถึงเธอบอกกับฉัน
เอาหมดแล้วเขาเสีย
มีแต่ความตายเท่านั้น
แน่นอนเลย
ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้
แต่ปีเลย
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายให้เลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน
ต้องหมูเนี่ย
แต่เธอไปไม่ลา
นี่แบบ
ไม่มีเธอกลับมา
ตำบักหุ่งร้านไอเดียนั่นแหละ
ไม่มี
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ
แม้เสียง
ไล่โอ นครปฐม
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้
ไปเยี่ยมน้องข้างในครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ไปที่อะไรน้อง
132บ่
1132
132แลกบัตร
หมอยามคนเก่าชุดเก่าไม่อยู่เหรอจ๊ะ ถ้าไปใส่กันแล้วหนึ่ง เล่นการ์ด
ไปถามคือถ้าพูดถามน่ะ มันถึงแล้วครับ
ครับเชิญครับ 132
ดูน่ะแต่
หืม
เนื้ออ่อนแล้ว
บ่ เขาเสียวอันนั้นมาให้เราไง
บริษัทใหม่ติไม่ใช่ไหม
บ่นะ
คือบ่เคยเห็นซุ้มนี่
เออบ่เคยเห็นจักเที่ยหรือว่าเราเปลี่ยนกาปีใหม่หรือเขาเปลี่ยนสุดวะ ต้องถามอีวิทย์
เปลี่ยนบริษัทติ
ปีละครั้งบ่
เธอไปไม่ลา
ชุดนี้คือบ้านเห็นจักเที่ย
ไปบ่ได้
เสือดำ
ต่อแท็กบ่ได้
นี่ดีเล่าแม่
มันเล่าอะไรกัน
มันได้บ่
แมน นี่
เอาไปแดกให้แล้วนี่ เดี๋ยวมีของฝากครับ มีของฝากมีของฝาก
เอาของกล้องเราจะกล้องนะ ขอกล้อง
วันนี้พบกับ
แล้วขึ้นมาตีเหลือตี
สุทัศน์
แล้วเรื่องเขาแล้วเดี๋ยว
ครับผม ขี่มาอยู่ลูกน้องก็เลย
คือบอกขอกล้องแล้วมันจะกล้อง
อ๋อ
มันเลี้ยวอะไรสิ
ซอยบ้านหน้าครับซอยบ้านหน้า
ให้กินคนละกล่องบ่พอเด้อ
โอ้ยรถมันจอดซ้ายจอดขวาตายมันจะสู จอดข้างบ้านเนาะ ก็มาจอดหน้าบ้านซะด้วยเนี่ย
เอาโทรศัพท์
ไม่เฮ้ยคันนี้มันมาก่อนเฮานี่วะ
อันไหน
คันดำมันเด้
ได้ดำ ไปอีก
เออวางไปไกลเด้อมันสิเปิดประตูบ่ได้เอาขวางนี่ละ
มาเลย แต่เขา
ไอ้ขวางนี่ละเอานี่ละ
จะหนีได้จากไหน
จอดนี่ละ
จะฟังนี่บ่หรือฟังพุ่น
จอดนี่แหละ
ก็จอดนี่ก็จะไปจอดฟังคุณในจังไดรถเต็มแล้ว
หน้าบ้านของนี่ละ
เออ
อ่ะ ก็เอาแล้วลาแผลที่ลาแล้วต่อ